ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาขายสกุชชี่นะคะล็อตแรกนะคะ ได้พัสดุมาแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งราคาไว้แล้วนะคะ ก็ สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็ สั่งซื้อได้ที่ Line ID toamylove นะคะ ก็คือเป็น Line ใหม่นะคะ เนื่องจากว่า แจ้งไว้นะคะสำหรับ FC ทุกคนก็คือ Line เก่าล้างเครื่องนะคะ ล้างเครื่อง แล้วก็ถ้าเกิดว่า Line ID นี้ไม่เจอนะคะ ก็สามารถทักได้ที่แฟนเพจ Smile Squishy Shop นะคะ ก็จะมาดูเพจทุกครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ไปมีละสองราคานะคะ เดี๋ยวไปดูราคาแรกกันเลยเนาะ ราคาแรกนะคะ ก็ราคา 25 บาทนะคะ นี่นะคะ ค่ะไปดูอันแรกกันเลย อันแรกนะคะก็จะเป็นสกุชชี่โดนัทนะคะสกุชชี่คิตตี้โดนัทนะ คิตตี้โดนัทนะคะ ไซส์ก็มินินะ อันนี้ก็คือราคา 25 บาทนะคะ บอกครั้งเดียวนะ โอเคนะคะ ก็เป็นมีสีขาว สีเหลือง แล้วก็สีชมพู สีชมพูไม่มีสีโบนะคะ นี่นะคะ ก็ ด้านหลังก็ไม่มีตำหนินะ ถ้าใครบอกว่ามีตำหนิก็คือ ไม่รู้ด้วยนะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นของโรงงานนะคะ ถ้าตำหนิถ้าเห็นนะ โอเค ราคา 25 บาทนะคะ มาดูความ slow กัน ก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อย slow เท่าไหร่เนาะ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูวันที่สองค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น bun เมลอนออนเซนนะคะ เมลอน bun ออนเซน นี่นะ ก็จะมีสองสีนะคะ ก็คือสีเข้มกว่า แล้วก็สีอ่อนกว่านะคะ อันนี้เข้มกว่า อันนี้อ่อนกว่านะคะ ก็ให้แคปรูปแล้วก็ให้บอกด้วยนะคะว่าไหน โอเค อันนี้ก็ให้แคปรูปนะคะ แล้วก็บอกว่าสีไหนด้วยนะ มันเป็นสีชมพู เหลือง แล้วก็ขาวนะคะ แคปรูปค่ะ อันนี้นะคะก็ราคา 25 บาทเหมือนกัน ทั้งหมดในตะกร้านี้นะคะ จนกว่าจะบอกว่าราคา 30 นะ ถุงเปิดนิดนึงนะ ไม่ค่อย slow นะคะ ไม่ค่อย slow แต่ว่าน่ารักนะ แนะนำเลยนะคะ น่ารักมากๆ โอเค ไปดูลายต่อไปค่ะ เป็นมินิแพนด้านะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้แม่ค้าชอบมากเลยนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าสั่งต่างหากไว้เนาะอุ้ย กล้องตกค่ะ ขอประทานโทษ ค่ะนี่เลยนะคะ ก็รับมา3 สี 3แบบนะคะ โอเคค่ะ แบบแรกนะคะ ก็คือเป็นสีฟ้านะ โฟกัสในสี เป็นสีฟ้าไม่แลบลิ้นนะคะ สีฟ้าไม่แลบลิ้นนะ slow นะคะ ไม่มีตำหนินะ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ลายที่สองนะคะ ก็คือลายสีฟ้าแลบลิ้นนะ นี่เป็นแลบลิ้นนะคะ 25 บาทเหมือนกันนะคะ สโลนิดๆนะคะ ก็มีตำหนิจากโรงงานนิดหน่อย ต่อไปนะคะ ก็เป็นสีม่วงนะคะ มีโบนะ ม่วงมีโบนะคะ แม่คะไม่เคยแกะถุงมาเล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นตำหนิจากโรงงาน ก็คือรับมาก็รีวิวเลยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตะกร้า30 บาทกันนะ ตะกร้า20 บาทก็มีแค่นี้นะคะ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE ID ตาม นี้เลย โอเคค่ะ ราคา25 บาทก็จะมีของปล่อยอันนี้นะคะ อันนี้ปล่อยนะคะ25 บาท แต่ถ้าเกิดว่า อันนี้ปล่อย20 บาทนะคะ ตำหนิก็มีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ เยอะหน่อยนะ20 บาทเท่านั้นนะคะเล่นได้เหมือนเดิมค่ะ น่ารักนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นราคา30 บาทนะคะตะกร้า30 บาทก็อาจจะมีเยอะกว่า ไอตัวอันตะกี้นะคะ ทำไมราคาไม่เหมือนกันก็คืออันนี้รับมาแพงกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูอันแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นโดนัทนะคะ อันนี้โดนัทคือแบบแนะนำมากเลยน่ารักมากๆนะคะ ก็มี2สี เป็นสีเหลืองโรยเกล็ดนะคะ ไม่มีตำหนินะ สีน้ำตาลนะคะ เคลือบช็อกโกแลต โอเค ไม่สโลนะคะ ไม่สโลนะ แต่ว่าน่ารักค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะ ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูอันที่สองค่ะ ก็จะเป็นบันธรรมดานะคะ ที่มีแก้มแดงด้วย อันนี้ก็แม่ค้าก็เลือกมาพิเศษเลย เพราะว่ามันเหลืออันเดียวก็เลยเลือกมาสงสารมัน ไม่สโลนะคะ แต่ว่าน่ารักดี จริงๆ นุ่มด้วย คือมันนุ่มกว่าทุกอันนะ จะบอกว่าคือนุ่มกว่าทุกอันนะคะ ราคาพิเศษแค่30 บาทนะคะอันนี้ โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคาบิบาร่าซันแพนเค้กนะคะ ไม่แท้นะพวงกุญแจก็มีนะคะ ราคา30 บาทเท่านั้นนะ คือแม่ค้าเคยเห็นเขาขาย40 บาทด้วยนะคะ แต่มาขายแค่30 บาทเท่านั้นนะ ซาโลนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูอันต่อไป อันนี้ก็ไม่มีคู่นะคะ ไม่มีเพื่อน เป็นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชหน้ายิ้มแลบลิ้นเลย บอกแล้วนะว่าให้แคปรูปนะ ถ้าเกิดของเหลืออะไรอย่างนี้ก็จะอัปเดตทุกวันเลยนะคะ บางวันก็ได้ นี่นะคะ โอเค อันต่อไปนะคะ อยากจะบอกว่านี้แนะนำกับเพื่อนเลยคือสโลมากนะคะ ก็คือเป็นมินิปังปอนนะคะ อันนี้ราคา35 บาท เอ้ย30 บาทนะคะ ถูกแล้ว30 บาทนะ ก็ มี3สีนะคะ ก็คือไออันนี้เป็นสีชมพูเนาะ สีชมพูอ่อน ค่ะ ก็มีเป็นสีเหลือง มีเกล็ด น้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลมีเกล็ดน้ำตาลเหมือนกันนะคะ30 บาทนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูมีเกล็ดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นปังแผ่นออนเซ็นนะคะ สีชมพูเข้มกับสีชมพูอ่อนนะคะ สโลว์นิดๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยนะ เป็นกูเดตามะนะคะ กูเดทามะนะคะ ก็มีหลายลายมากเลย ก็เป็นบันกูเดทามะนะคะ มี2หน้านะ นี่30 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษ น่ารักนุ่มนิ่มมากเลย โอเค แล้วก็เป็นไข่ดาวกับ เขาเรียกอะไรอะพายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเรียกว่าอะไร ทัดไข่กูเดตามะนะคะ ทัดไข่กูเดทามะ แล้วก็เป็นไข่ดาวกูเดตามะ กูเดตามะนะคะ กูเดทามะนะคะ นี่ค่ะ ราคา30 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งหมดที่ขายก็จะมีเท่านี้นะ โอเคค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ LINE ID เผื่อบางคนจำไม่ได้นะคะ ก็ นี่เลย สามารถติดต่อได้ที่ ID Line to Amy Love นะคะ แล้วก็เพจ smile_squishy_shop นะคะ ส่วนจริงนะคะ ก็ มีน้องสองคนก็ทักมาแล้ว แต่ยังไม่ขายนะคะวันนั้น ค่ะก็ น่ารักมากๆเลยนะคะสกุชชี่ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ งั้นวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช anel นี้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย